สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจอกันทุกวันอาทิตย์ตะวันโด่ง 10 โมงตรงครับกับรายการวัฒนธรรมอารมณ์ดีคุณพระช่วยครับผม
เริ่มต้นวันนี้โอ้ยน้ำลายสอมานำก่อนเลยครับพี่ถามพี่อย่างนี้ดีกว่าของหวานขนมไทยเลยพี่นะที่มีทั้งรสชาติหวานที่มีรสชาติเค็มมีเอกลักษณ์เป็นขนมที่แบบว่า ผมคิดว่านะ ชาวต่างชาติอะพี่ยังรู้จักน้อย เพราะว่าถ้าเขาได้รู้จักกันมากขึ้นเนี่ยมันจะเป็นอีกหนึ่งขนมที่ดังระดับโลกได้เลย
ขนมอะไรอ่ะ
ขนมเบื้องครับ
อ๋อ ขนมเบื้อง
วันนี้ครับช่วงวัยรุ่นเรียนไทยครับเราจะพาน้องๆวัยรุ่นของเรามาเรียนรู้วิธีการทำขนมเบื้องแบบโบราณสมัยดั้งเดิมเนี่ยเขาจะเป็นยังไงไปเจอวัยรุ่นก่อนแล้วกันนะครับพี่
ครับ
พบกับน้องทั้งสองท่านเลยนะครับเชิญน้องบาสและน้องฟูไอซ์ครับ
เชิญครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนิทกันถึงขั้นเดินออกมาก็คุยกันด้วยแล้วเนี่ย
เหรอ
สายวายเรื่องเดียวกันใช่ไหม
ใช่เรื่องเดียวกันครับเรื่อง4 Minutes ครับพี่เท่ง
อ๋อสองคนเคยทำขนมอะไรบ้าง
จริงๆบ้านผมขายเบเกอรี่
อ้าวเหรอ
ใช่ผมทำพวกเบเกอรี่ทำขนมเค้กได้ครับแต่ว่าไม่เคยทำขนมไทยเลยอยากลองเหมือนกัน
ถือว่ามีพื้นฐานการทำขนม
มีพื้นฐานฟูไอซ์อ่ะ
เป็นศูนย์ครับไม่เคยทำอะไรเลย ไม่เคยทำขนมเลย
นะฮะวันนี้ครับจะชวนน้องๆมาทำขนมเบื้องของเรากับอีกหนึ่งท่านที่จะมาให้ความรู้กันแบบสนุกสนานและรอชิมเพราะน่าจะอร่อยมากเลยนะฮะต้อนรับครับคุณมนทิราแห่งร้านมนทิราขนมเบื้องไทย
สวัสดีครับ
แม่สวัสดีครับเห็นไหมล่ะดูสิ
หิวเลยครับ
น่ากินมาก
คุณแม่ครับ
ครับ
อันนี้เขาเรียกอะไรหน้าอะไร
อันนี้เป็นหน้าไส้หวานนะคะ
หน้าไส้หวาน
ค่ะอันนี้หน้าไส้เค็ม
หน้าไส้เค็ม
ค่ะ จะมีสองหน้า
บัสเคยกินป่ะ
เคยกินคือผมชอบกินนะขนมเบื้องใช่มันจะมีแบบขนมเบื้องบางเจ้าที่มันเป็นไส้ทะลักอะไรอย่างเงี้ยไส้ครีมไส้ทะลักชอบกินเป็นเด็กอ้วนคนหนึ่ง
เคยกินครับผมชอบกินไส้หวานปกติ
วันนี้เราจะทำหน้าอะไรครับ
แล้ววันนี้เราจะทำหน้าไส้เค็มนะคะก็คือแม่ก็จะปล่อยสูตรไส้เค็มกันแล้วกัน
โอ้ยปล่อยสูตรแม่
ใช่ค่ะ
งั้นเรากินไส้เค็มกัน
ครับ
หนึ่งชิ้นเช้าๆเลย
โอเค อ่ะน้องๆเลยไหมฮะ
หอมอ่ะ
นะพี่กลิ่นก็คือดีขออนุญาตนะครับแม่
ครับเชิญเลยค่ะ
ไส้เค็มก่อนไส้เค็ม
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ
หอมหอมจริงๆนี่ขนาดว่า แม่ทำมาแล้วก็คือรอจังหวะที่จะเข้ามาในรายการเนี่ยมันก็ใช้ระยะเวลาหนึ่งแต่ยังดีกลิ่น texture ทุกอย่างสัมผัสยังดีอยู่เลย
ลูกกรอบอร่อยนะ
อ๋อครับ
ผมกินไส้เค็มครั้งแรกในชีวิต อันนี้คือครั้งแรกเลยครับอร่อยมาก
จำรสชาติไว้ เดี๋ยวเราต้องทำรสชาติแบบนี้
น้องบาสน้องฟูไอซ์พร้อมไหม
พร้อมครับ
พร้อมครับ
อ้าวเดี๋ยวมาดูนะฮะว่ากว่าจะได้เป็นความอร่อย1ชิ้น1คำเนี่ย มันยากง่ายขนาดไหนผ่านฝีมือของวัยรุ่นหน้าตาดีทั้งสองคน
ไปพร้อมแล้ว
ครับ
เอาเลย
อ่ะเชิญครับ
ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่น้องบาสและน้องฟูไอซ์ต้องมาทำขนมเบื้องกันแล้วนะครับวัตถุดิบที่ใช้มีดังนี้ เริ่มจากการคั่วถั่วด้วยไฟอ่อนจนมีสีน้ำตาล จากนั้นนำถั่วและข้าวสารมาแช่กับน้ำปูนแดงแล้วทิ้งไว้1คืน เสร็จแล้วให้นำทั้งสองอย่างมาผสมกันและใส่ปูนแดงลงไปแล้วทิ้งไว้อีก1คืน เมื่อครบเวลาแล้วให้นำไปโม่จนได้เนื้อแป้งออกมา หลังจากนั้นให้นำไปผสมกับไข่แดงและน้ำตาลคลุกให้เข้ากันเป็นอันเสร็จในส่วนของเนื้อแป้ง มาต่อกันในส่วนของไส้เค็ม เริ่มจากการนำมะพร้าวขูดหอมแดงและเนื้อกุ้งมาหั่นหยาบ หลังจากนั้นนำรากผักชีมาโขลกให้ละเอียดแล้วนำส่วนผสมทั้งหมดมารวมกัน ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บเกลือและพริกไทยป่นแล้วคั่วให้เข้ากัน ก่อนจะเพิ่มสีสันให้สวยงาม เมื่อเตรียมส่วนผสมทั้งหมดเสร็จให้ค่อยๆเริ่มละเลงแป้งบนกระทะเป็นแผ่นบางๆ และใส่ไส้ตามใจชอบโรยมะพร้าวต้นหอมผักชีรอจนขอบขนมเริ่มเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลและจึงตักขึ้นมาถือว่าเป็นอันเสร็จครับ
ฟังแม่อธิบายแล้วฟังวัตถุดิบที่แม่ใส่ไปอ่ะ มันเหมือนเรากำลังจะทำต้มยำอ่ะ มันมีพริกไทย มีรากผักชีมีหัวหอมแต่สุดท้ายมันออกมารสชาติได้อร่อยมาก
ค่ะ
ใช่พี่แล้วขั้นตอนเยอะมากครับ
เราสองคนน่ะกำลังพูดอยู่น่ะ
ครับ
จะสองหนุ่มเนี่ยคิดจะทำยังไง
ไม่คือผมยังสงสัยเลยว่าที่มันแดงๆคือมันแดงเพราะมันกุ้งเหรอครับแม่ใช่ไหม
ใช่ค่ะมันกุ้ง
เนี่ยผมทานแค่ตรงนี้แหละ
ไม่เป็นไร ในระหว่างทำมีอะไรจะทำต่อยังไงถามแม่ได้
โอเค
สดๆเลยนะครับ
โอเค
งั้นเราเริ่มเลยไหมพี่ เริ่มทำกันเลยครับแบ่งทีมกันเลยนะฮะฟูไอซ์อยู่กับพี่อาร์มบาสอยู่กับพี่เท่งครับ
โอเค พร้อมไหมฟูไอ
พร้อมครับ
ค่อยๆหยอด
พร้อมครับ
ทีมเรา
ครับ
เคยโม่ไหม
โม่น้ำแข็ง <laughs> เรา
โม่เหมือนกัน
ผมเล็งแล้วเราเอาถ้วยเล็กไหม
นะ
เอาถ้วยเล็กไหม
แล้วแต่ พร้อมแล้ว เริ่มเลยมา
ไปครับมา เลือกกันเลยครับมาโม่แป้งกันก่อน
เชิญครับ
อันนี้คือให้เหรอ
ให้ครับเชิญครับ
คนดีจัง
เชิญครับ
โอ้ยมีการหยิบให้กันและกันนี้
เราทำอะไรนะพี่
การนั่งเลย
อ๋อโอเคครับ
เอานี้ไปลอง
โอเคครับอ๋อลองนี้
โอเค โม่นะ เคยโม่ป่ะเนี่ย
ไม่เคยเลยครับแต่เคยเห็นเนี่ยตอนเด็กผมเคยเห็นอยู่ที่บ้านผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร
นี่แหละเครื่องโม่
หรอแล้วเราไม่ใส่น้ำด้วยเหรอพี่
ใส่ดิใส่ที่หลัง โอเค หมุนเลย
เอามาครับเราต้องหมุนแบบนี้นี้
ถามแม่
แม่ครับ
หมุนไง
หมุนตามเข็มหรือทวนเข็มครับแม่
หมุนตามเข็มนาฬิกา
ตามเข็ม
ตามเข็มนี่ซ้ายหรือขวานะ
แล้วแต่เราถนัดนะลูก
แล้วจะถามทำไม ถามว่าซ้ายหรือขวาดีกว่างั้นน่ะ
โทษครับแซวครับแซวอ๋อเป็นอย่างนี้
แล้วก็เราต้องหยอดน้ำตามไปนิดๆไม่งั้นเดี๋ยวมันฝืด
มันฝืด
ค่ะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะโม่ไม่ออกก็จะใส่น้ำไปด้วย
มา เอาละ มันน่าจะต้องใส่น้ำไปด้วยนะ
น้ำไม่ใช่พี่
ใช่ต้องวนไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่มีตัว พาลงไป นี่ มาไหมไม่ลงเลยว่ะ
98 รอบแล้ว มีแต่น้ำไหลมาเนี่ย
ไม่มีอะไรลงมาเลย
ไป
ปัญหานี้ไม่ได้เกิดขึ้นแต่เรา เอาใหม่นะทำไมไม่ลงอ่ะ ลงลูก
มันลงแต่น้ำอ่ะพี่อ่ะ
ลงไหม
เริ่มข้นๆเริ่มข้นๆอุ้ยลงพี่ลงนะ
ลงแล้วลงแล้ว นี่ฝั่งนู้นเขามองฝั่งนู้นมองหยุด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 ฝั่งนู้นมอง <laughs> ลงแล้วลงแล้วนี่มันต้องหมุนเร็วๆนี่
มันหมุนมาทางนี้หรือเปล่าวะ ลองนี้ดิ
อ๋อเหรอมีหมุนย้อนสอนด้วยเหรอ แม้ว่า
นี่ไง
แม่หลอกอ่ะ แม่
นี่ไง
อ๋อมันมีฝั่งด้วยเหรอถ้าเกิดหมุนผิดฝั่งก็ไม่ออกเนี่ยเหรอครับ
ใช่
กว่าจะหาทางเจอไปดูฝั่งนู้นกันต่อ
เฮ้ยฟูไออะไรวะ
มันออกแล้วพี่มันออก
ทำไมพี่จับป้าดาไม่เห็นออกเลยอ่ะฟูไอจับปุ๊บไหลไหลไหลเลย
ผมน่าจะมีพลังวิเศษเหรอพี่ผมไม่รู้อ่ะ
คนเรามันไม่เท่ากันจริงๆวาสนาอ้าวโอ้ย น้อง ไว้
สงสัยจะออกแรงมากเกินไปหน่อยแล้วแบบนี้จะทำทันอีกทีไหมครับเนี่ย
ผมได้แล้วครึ่งถ้วย
ก็มาเอาไข่ดูเอาไข่ลูกเอาไข่แดง
แล้วไข่มา
ไข่แดงนะคะแล้วก็น้ำตาลมะพร้าว
ต้องใช้ไข่กี่ใบครับแม่
ขนาดนี้ใช้1ใบก็ได้ค่ะ
1ใบ
ฝั่งนี้เยอะกว่าฝั่งนี้เยอะกว่า
ได้
ฝั่งนี้สวยฝั่งนี้สวย
ให้เลือกระหว่างตอกหรือเอามืออย่างนี้เลย มือล้างยังล้างแล้วล้างแล้วเอาล้างแล้วใส่มา
1
2 3ใส่มือเลยฮะแล้วดึงไข่ขาวออก ให้มันลงมาที่ร่องนิ้วใช่ใช่ใช่ ค่อยๆค่อยๆหยอดค่อยๆหยอดให้มันเขย่าให้มันไข่ขาวออกมา
วิธีการแยกไข่แดงของน้องฟูไอซ์ไม่ธรรมดาจริงๆครับไปดูอีกฝั่งกันดีกว่าว่าเขาใช้วิธีไหน
โอเค
เราปนไข่ขาวนิดนึงได้ไหม
ได้ไม่ได้แล้ว ร้านเราสูตรเรา แล้วก็มันต้องมีอะไรนะ
แล้วก็มีปูนนิดนึงครับ
มา
อ้าว อยู่นู้นผมไปจุ๊บอันนู้นนะ
นิดเดียวนะคะไม่ต้องเยอะ
แค่นี้
ได้ค่ะได้
เชิบ
นวดเลย
ครับนวดเลย
นวดแป้งนะคะ
นวดเลยครับมา สบายไหมครับแหม
พอสบายตัว
ไม่ได้มานานเลยพี่
บ้าหรือไง
เขาให้นวดแป้งครับน้องบาสไม่ใช่ให้นวดพี่เท่ง
เอามือนวดดิ
มาผม
ขยำเลยใช่ไหม
ได้ค่ะ
นวดเลยนะใช่ไหมครับเอาเลยนะเอาเลยนะ
เอาเลย
ค่ะ
ไปไข่แดงลง
ใส่เลยนะครับ
ครับ ขยำเลยพานุขยำแล้ว
ผมว่าอยู่
แล้วนะ
อยู่แล้วครับ
อยู่เอางั้นล้างมือก่อนไหมหรือไปถามแม่เลย
ล้างมือด้วยถามไปด้วย
โอเค ไปกลัวเลอะ
เมื่อทั้งสองทีมทำแป้งเสร็จแล้วต่อมาก็คือขั้นตอนการทำไส้เค็มกันแล้วนะครับ
ไส้เค็มทำไงครับแม่
มะพร้าวเอามาขูดก่อนนะคะอยู่ไหนเอ่ยเนี่ยมะพร้าวเนี่ยค่ะมะพร้าวทึกค่ะ
ปอกไง อันนี้ทั้งลูกเลยเหรอ
ครับ
พี่เท่งครับ แม่บอกว่าให้ใช้กระต่ายเราทำไงดีอ่ะ
ไปซื้อกระต่ายมา2 ตัว
ไม่ค่อยเราปอกนี่แล้วก็ อะไรนะ
ซื้อมาเผื่อด้วย
อ๋อนี่ไงแล้วเราปอกไงอ่ะพี่ นี่เหรอ
ใช่ ลองทำท่าก่อน
อ๋อทำท่าก่อน
จะบอกไงเฮ้ย เป็นนี่หว่าเนี่ย
ใช่ไหมใช่ไหมผมทำเป็นใช่ไหม
ยังไงอะพี่ฝั่งไหน
โอเคโอเค อันนี้ โอเคลงตรงนี้ลงตรงนี้
อ๋อฝั่งนี้เหรอครับ
ครับลองดูครับ1 2 3
ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยพี่
ป๊อกป๊อกป๊อกไป
ป๊อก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 
เกือบแล้วเกือบแล้ว
ป๊อกป๊อก
มาแล้วมาแล้วกระฉูดแล้วน้ำกระฉูด
ป๊อกป๊อกป๊อก
ไม่เคยเชียร์กันป๊อกเคาะอะไรที่มันขนาดนี้มาก่อน
ป๊อกป๊อก
เฮ้ยจะแหละหมุนเข้า หมุนหมุนดีเฮ้ย พระเจ้า คุณพระช่วย ถูกต้องเลย
แม่จ๋าแม่มาช่วยน้องฟูไอซ์หน่อยจ้ะแม่
แม่ครับทำยังไง
แม่จ๋า น้องยังไม่ค่อยสนิทกับกระต่ายเท่าไหร่
กระต่ายมันดื้อ
กระต่ายหันมาค่ะลูก
กระต่ายหันมา
เอาหันมาทางเรา เอาหันมาลูก
อ๋อ
แล้วก็เอานี่ไปไว้ทางใต้นี้
อ๋อ
แล้วก็ขูดขอบก่อน ทำไมไม่นั่งบนกระต่าย
เอ้าจริงเหรอครับ
จริงสิ ถ้าไม่นั่งกระต่ายแล้วเดี๋ยวกระต่ายมันวิ่งหนีนะ
ต้องจับให้แน่น
จับไว้ดีๆโอเค
อุ้ยมีทรงมีทรงมีทรง
ได้
เหมือนเกล็ดหิมะเลยพี่
อ๋อแม่บอกให้มันกดอ๋ออันนี้คือหยาบยังพี่
ใช้ได้
ถ้าการขูดมะพร้าวของน้องบาสดูคล่องแคล่วสมแล้วที่เคยทำขนมมาก่อนขนาดครั้งแรกยังทำออกมาได้ดีแบบนี้
เอาพี่ ถูหน้าไปก่อนอะลองพื้นเนี่ยอะ
มาดูฝั่งพี่เท่งและน้องบาสก็เริ่มไปหยิบเครื่องทำไส้เค็มกันแล้วล่ะครับแม่สองแรงช่วยกันแข็งขันจริงๆ
มาแล้วครับ ครับ
โอเค ตาม
ตาม
ร้านเราต้องสะอาดหน่อยดีไหม
อันนี้เขาบอกว่า อันนี้ รากผักชีรากผักชีครับกระเทียมแล้วก็ใส่พริกไทยครับ
ครับทำไงครับ
เขาบอกให้ตำเข้ากันครับ
มามันก็ตำเลย ดีครับ มีจังหวะไหม
จ้ะได้ค่ะ
เออ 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 โอ้
ไม่เป็นการเสียเวลาตั้งกระทะเริ่มผัดเครื่องกันเลยดีกว่า
โอ้ โอ้ผมรู้ว่าไอ้เตานี่มันร้อนไวมาก หรือว่ามันอยู่ที่กระทะพี่ นี่ผมคุยกับใครครับเนี่ย
ร้อน ที่ร้อนอยู่ที่ถ่าน
ทางฝั่งน้องฟูไอซ์ก็เริ่มผัดเครื่องแล้วไปดูกันครับ
มีเสียงแล้ว คนเลยเนี่ยหอมแล้วเนี่ย ไปพี่ถือให้น้องผัดเลย
ทางฝั่งน้องบาสก็ใส่มันกุ้งลงไปผัดแล้วครับ
อ๋อ แม่ครับแล้วไงต่อครับ
เอามะพร้าวใส่เลยค่ะ
มะพร้าว
หนูมาเอาน้ำตาลก่อนโทษทีลูกน้ำตาลมะพร้าวค่ะ
เอาไม่พอดี
ทิ้งกระทะไว้แบบนี้หวังว่ากระทะจะไม่ไหม้ไปก่อนนะครับ
มา น้ำตาลช้อนหนึ่ง
โอเคครับ ว้าว
ใส่มะพร้าวครับนี่เป็นไง ว้าวโอ้โห เฮ้ยมันเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว
ไปเลยไปเลย
อุ้ยเหมือนแบบ
เอาตรงก้นมันโกยขึ้นมา
โรยมันมะกรูด
ได้เลยครับได้เลย
แหมข้อศอกเจอกระทะหน่อยเถอะว่า
โอ้มันมีโอ้ยมันหอมมากเลยอ่ะ
ใช่
อ๋อคือหั่นให้มันหอมแล้วครับ <laughs> ไม่ลงเลย ว้าวโอ้ยผมว่ากินแค่ไส้ก็อร่อยแล้ว
โอเค
มาดูฝั่งน้องฟูไอซ์กันบ้างผัดไส้ไปถึงไหนแล้ว
โอ้ยนี่ก็ละเอียดเกินเนาะ พันเลยลูกโอเค
อู้กลิ่นมะกรูดหอมมากเลย
เอาให้ทั่วนะคะอย่าไปอยู่ที่เดียวกัน
ได้ครับผม
ให้ทั่วๆ
กระจายโอเค
กระจาย
ขอบคุณครับ
ผมครับผม
มาครับ
อุ้ยสี
ดูดีนะ
ดูดีมากพี่
เมื่อทั้งสองทีมเตรียมแป้งและไส้เค็มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็มาสู่ขั้นตอนสุดท้ายกันแล้ว
อันนี้คือครั้งแรกนะ
ครั้งแรกเลยครับแม่บอกว่าแป้งไม่ต้องเยอะ
ค่ะ
เป็นวงกลมอะ ดีบางๆหน่อย ดีไป กลมๆกลมๆดี ดีไป ดีมาก5 แผ่น5 แผ่น อ๋อโหแป้งหนาเยอะเกิน
คือกำไร
ไป กำไรร้านไม่มีแล้วเนี่ย ไอ้ลูกผาน แบนๆหน่อยใหญ่นิดหน่อยนึง นั่นแหละสวย
ลองดู
หมุนเลยนะครับ
แต่น้อยไปไหมอ่ะ
เอ้า
ต้องเอาแป้งลงไปกองสิลูกแล้วก็ค่อยเอานี้ลงไปหมุน
ใช่ครับ
ของเล่นของกินห้ามเล่นนะครับ
การปลอบด้วย เหมือนย่างพอแล้วนะได้อยู่นะได้อยู่ ตื่นเต้นอะไรเนี่ย
เว้ยแต่มัน size mini มากเลยพี่
บางๆหน่อยมันต้องกรอบๆ ถั่วเฉลี่ยไป สวยนี่สวย
ลองพื้นแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวน้องเอาใส่ไส้นะที่หั่นต้นหอมนะ
ได้ครับผมต้นหอมไม่ได้ทำตายแล้ว ชอบกินไส้เยอะ
แม่ครับมันต้องรอจนแป้งแห้งก่อนไหมครับเราถึงจะ
อ๋อใส่เอาน้ำรองพื้นได้เลยค่ะ วนในนั้นแหละโอเค
ก็ไอ้นี่เขาออกไปเลย วนให้มันทั่วๆหน่อยแบบหวานๆลองพื้นฉ่ำๆหน้าเด้งๆสวย
โอ้พี่มันไหม้เลยอ่ะ
อ้าวเหรอ
ลองทำลอง หนึ่งอัน
ได้แล้วหนึ่งครับ
ว้าว
ทางฝั่งพี่เท่งและน้องบาสช่วยกันคนละไม้ละมือแบบนี้ทำเสร็จเร็วแน่ๆ
เฮ้ยเราว่าของเรา
ผมว่าของเราอร่อยพี่เท่ง
ได้วะ
หอมมาก
ฝั่งนี้ก็ไม่น้อยหน้าช่วยกันทำอย่างตั้งใจเลยครับเนี่ย
แม่แล้วเราจะรู้ได้ไงครับว่ามันสามารถแซะได้แล้ว
ให้ดูที่ไข่อะลูกมันจะเริ่มสีขาวใช่ไหมแล้วแป้งมันก็จะเหลืองคือขอบอะมันก็จะเริ่มออกเหลือง
ๆใช้ใส่ถาดแล้วก็วางนี่แล้วก็พับ จากการหนึ่งอันเด้ เฮ้ย พระพุทธรูป พับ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 
ออกฝั่งนี้ไม่เราพับฝั่งนี้ไงเราหลอกตา
เฮ้ย
กรอบกิ๊บกรอบกิ๊บ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าไปโชว์เขาดิ ไปโชว์ทำไมอ่ะ
โอ้ยร้อนเว้ย ฮะ
เฮ้ยอันนี้สวย อันนี้กูหน้ากูตาได้
เอาเลยเอาเลยครับเอาเลยครับเราให้เขาชิมอันเดียวได้ไหม
ก็ไม่ได้หรอวะเฮ้ย
อุ้ยไหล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 ไส้ทะลักทะลัก
เอ๊ะเรียบร้อยแล้ว
เสร็จแล้วครับนี่
โชว์เลย เรามีชื่อร้านเราครับผมนะ
ครับผม
ชื่อว่า
ขนมเบื้องบานฉ่ำ
มาช่วย
มาแล้วพี่เท่งมาช่วยแล้ว
ใส่ต้นหอมด้วย
นั่นไง โอ้โห ใจคอเรานะพี่นะ เออไม่แล้วอันนี้
ผมชอบกินกับกรอบ
เหมือนเบคอนนะ
ใช่ครับ มันเหมือนแบบ
อันนี้พับเลยฮะ
เหมือนข้าวปั้นอยู่นะครับ
อันชิ้นนี้สวยนะเอาไว้หน้า ชิ้นไม่เอาไว้ซุกๆ เสร็จแล้ว และนี่ก็คือขนมเบื้องทรหด ก็จะได้
เอาละครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับขนมเบื้องของทั้งคู่น้องบาสและน้องฟูไอซ์รสชาติจะออกมาเป็นอย่างไรไปลุ้นกันเลยครับ
โอ้ เรียบร้อยแล้วขนมเบื้อง เมื่อกี้ได้ยินนะขนมเบื้องทรหด
ทรหดพี่
เหรอ
กว่าจะได้มาแต่ละแผ่นแต่ละชิ้นแต่ละขั้นนี่โอ้
ชื่อก็ไม่น่ากินนะ ของเราคือขนมเบื้องบานฉ่ำ
โอ้
อ่ะคุณแม่อันดับแรกแม่ดูรูปทรงก่อน รูปทรง
อันนี้สวย สวยอันเดียว
สวยอันเดียว
เอาก็ยังดีมีชิ้นสวย
อย่าบอกว่าอันนี้ไม่สวยสักอันนึง
อันนี้สวยทุกอัน
รูปทรงนะ
ค่ะรูปทรง
ต่อไปเป็นเรื่องรสชาติแล้วล่ะ
ครับ
ครับ
แม่ต้องเลือกชิ้นดีๆครับ เอ้ยอันนี้ไม่ไหม้ทั้งสองฝั่งนะ แม่อันนี้บีบคืออะไรครับแม่
บีบว่ากรอบไหมอย่างเงี้ยเหรอ
หวานไปหน่อยค่ะ
หนักหวานโอ้ยเหมือนที่กูไอ้บอกนะ
นิดนึงนิดนึง
อ่ะ ฝั่งนี้ครับ
อร่อย
อุ้ย
อันนี้ไม่หวานมีความเค็มนิดนึงแล้วก็มีความหอม แต่อันนี้จะออกไปหวาน
ออกหวานไป
หวานไป
แม่ครับ
ครับ
คะแนนเต็ม10แม่ให้ ฝั่งนู้นเท่าไหร่ครับ
ให้8
อุ้ย
ให้8
ถือว่าโอเคเลยนะ8นะ
ผมภูมิใจละ
นึกว่าจะ
ฝั่งนี้คะแนนเต็ม10แม่ให้
ให้9
เฮ้ย
เราก็ชนะสิ
ชนะแต่เราไม่ดีใจเลยวะ
ก็ชนะแหละ
เป็นไงอารมณ์ความรู้สึก
แปลกใหม่ครับก็รู้สึกว่าได้ลองทำแบบนี้แล้วมันเปิดโลกดีครับผมเพราะว่าปกติก็ไม่เคยมานั่งทำขนมหรือขนมไทยอะไรอย่างนี้ด้วยเป็นครั้งแรกเลยครับสนุกมากครับ
ได้ลองทำเองขั้นตอนไหนยากสุด
เอาแป้งที่เราทำเสร็จเนี่ยลงกระทะแล้วกวนรู้สึกว่ามันต้องคุมหลายอย่างมากๆทั้งไฟทั้งการหมุนอะไรเงี้ย
น้ำหนักมือ
ใช่ครับ
บาสนะฮะพอมาทำขนมเบื้องไทย
โอ้ยคนละอย่างเลยครับพี่ยามคนละอย่างเลยคือมันมีขั้นตอนที่ซับซ้อนกว่านั้นเยอะมาก
ๆตอนไหนยากสุด
เหมือนกันตอนลงกระทะแหละด้วยความที่เราต้องคุมไฟแล้วก็เราไม่รู้ว่าอันนี้คือเราสามารถพลิกได้หรือยังอะไรเงี้ยถ้าเกิดทิ่มไปก่อนที่มันจะกรอบมันก็คือจะเละเลย
วันนี้นะครับขนมเบื้องผู้ชนะนะครับผมน้องบาสครับผม
เย่
มอบเลยครับ
อ๋อผมได้ด้วยเหรอ
เหรียญด้วย
มีเหรียญครับ
ทางคณะกรรมการเขาบอกว่าเสียดายเหรียญมากเลย
เดี๋ยวเราแบ่งกันคนละครึ่งไหมครับ
ครับไม่เอาฮะ
เอาให้ฝากอีกสักครั้งหนึ่ง
ฝากติดตามผลงานพวกเรา Be On Cloud ด้วยครับในปีนี้จะมีผลงานหลายเรื่องเลยแล้วก็รอติดตามว่าเราสองคนจะไปอยู่ในโปรเจกต์ไหนครับ
นะครับก็ติดตามกันนะฮะแม่มนครับฝากสักเล็กน้อยฮะวันนี้ได้มาแจกสูตรได้มาเห็นวัยรุ่นได้ทำขนมเบื้องสูตรคุณแม่รู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจค่ะเพราะว่าอยากให้จริงๆแล้วอยากให้คนทำนะคะรุ่นหลังๆเนี่ยค่ะ
ครับทุกวันนี้ขายที่ไหนบ้างคุณแม่
ขายที่มาบุญครองนะคะชั้น4ค่ะ
ครับ
แล้วก็ขายที่นางเลิ้งตลาดนางเลิ้งนะคะแล้วก็ที่แพลตินัม
แพลตินัม
ศูนย์อาหารชั้น6ค่ะ
ใครอยากชิมฝีมือของคุณแม่มนนะครับผมไปทานกันได้นะฮะวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณแม่มนครับขอบคุณน้องบาสน้องฟูไอครับผมขอบคุณครับ
แม่ขอบคุณ
มาก
ขอบคุณค่ะ
สนุกสนานกันเลยครับ
พักสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาครับผมคุณพระช่วย